แต่พรุ่งนี้จะละ เฮ็ดหยังกินไว้ท่า กินหมากไม้โลดหมากไม้หลายบ่ต้องกินข้าว หมากไม้หลายบ่ต้องกินข้าว กินก็กินแต่เดียวตี 3เอา โอ้
อิหยังคะ
ร้าน
ผู้ใดนะ
น้องพลอย
แน่ใจว่าพลอย แน่ใจ
ไม่ใช่
โอเค แน่ใจก็แน่ใจอ๋อนะ
น้องพลอย น้องพลอยจ้า
เมื่อก่อน
จะฮะ
นี่เป็นลูกไผ
เมื่อก่อนเป็นลูกพ่อบอย นี่เป็นลูกแม่แตน
อีหยัง อีหยังแม่ยายแตน
นี่ร้านลูกแม่แตนบ่ เราเลี้ยงไง แม่ว่าเขาบ่ขึ้นนอน
บ่หน้าจอแหม
อ๋อรูปบอยศิริชัย
เออโอ้ เจ้าเข้าใจความหมายข้อยถามบ่แม่
บอยศิริชัย บอ
เอาใหม่เรียบเรียงใหม่
อยู่น้องพลอย
ค่ะ เมื่อก่อนเป็นของใคร
ของบอยศิริชัย มันมาปิดหน้าจอไหม อย่าว่า
เปลี่ยน
ยาวคือฮอด คือฮอดสุดท้าย
เปลี่ยนแต่มื้อใดนี่
เปลี่ยนไปปีนึงแล้ว
อย่าว่า
เอาเปลี่ยนปีนึงอีหลีก็เปลี่ยนมาเป็นของบอย
เอ้ยน้องพลอยเฮาก็ใหญ่นี่เฮาก็ใหญ่
มันก็ใหญ่มันบ้านใหญ่ดิในรูปมันใหญ่ซื่อ
เฮาก็ใหญ่ เฮาก็ใหญ่นี่ เข้าใจอยู่บ่
คือฮอดอยู่ แต่ละว่าแต่ข้อยคือฮอดคือฮอดเขาบ่โทรซื่อเพิ่นบ่โทรหาข้อยข้อยเลยบ่โทร
อย่าให้แม่แหละ
บ่ให้ดอก
เอ้า เสียงคือสั่น
โอ้ เสียงคนขี้โรคไอ จะมา ไอ ไอบ่ขึ้น หลาน
อืม
น้องเพชรบ่มีอยู่ไสลูก
อยู่ในโทรศัพท์นั่นล่ะ
แต่น้องพลอย
ผู้ใดเปลี่ยนให้หน้าจอ
น้องมัด
ว่าแล้ว นึกว่าแม่เปลี่ยนเอง
ป้ายน้องมาเปลี่ยนให้
อืม
นานแล้ว
อันใช้หน้าจอลูกชายอั่นจักปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นหมอ ตั้งแต่ตอนเป็นหมอลำ
เออ บาดพอได้หลานปุ๊บ
มาเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยนมาได้ปีนึงแล้วเด้น้องมัดเปลี่ยน
อืม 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 อ่ะ พิสูจน์เอาเบิ่งลูกหลานเพิ่นบ่เปลี่ยนมาปีหนึ่ง อ่ะ พิสูจน์เอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มันจะว่าผู้ใด
จะเปลี่ยนเอา
นั่นล่ะค่ะ คุณย่าแตนก็ได้พูดทั้งน้ำตาบอกว่าคิดถึงหลานมากๆ คิดถึงทั้งคู่ คิดถึงเต้าเพชรเต้าพลอย เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยเจอกัน แต่ก็อาจจะได้เจอกันเร็วๆนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ด้วยความเป็นย่าน่ะเนาะ ห่างกันแค่วันสองวันนะคะ ก็คิดถึงแล้ว เพราะว่าน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย คือเด็กๆทั้งคู่มีความน่ารัก มีความเจื้อแจ้วนะคะ อ้อล้อผู้ใหญ่เป็น ก็เลยทำให้ย่าๆยายๆเนี่ยตกหลุมรักเต้าเพชรเต้าพลอย พอห่างกันแบบนี้ก็คิดถึงค่ะทุกคนค่ะ ได้มีการเล่าทั้งน้ำตาเลยนะสำหรับยายแตนค่ะ คิดถึงหลานมากๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปนะคะ พักหน้าจอจากบอสบอยศิริชัยมาเป็นน้องเพชรน้องพลอย โอ้โห คือชาวเน็ตเห็นแล้วแบบปลื้มปิติตามเลยค่ะ เข้าใจความรู้สึกของคุณย่าในตอนนี้ว่าคุณย่าเองก็คงคิดถึงหลานมากๆ เดี๋ยวเร็วๆวันนี้นะคะ ใดๆแล้วก็คือทางด้านผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยนะคะ เคลียร์งานเสร็จก็คงพาลูกๆนะคะและหลานมาหาคุณย่าแน่นอนอะใดๆนะคะ ก็ขอให้คุณย่าเจอหลานเร็วๆนะคะ ขอให้หลานๆนะคะ มาเล่นกับคุณย่าบ่อยๆ จะได้หายคิดถึงกันเนาะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ